Contact
เฮ้ย
ตบทาง
เฮ้ยโจ
ต้องเก็บรถ
กำลังเตรียมตัว
ดูให้อยู่
ไปจากไหนกันเนี่ย
นักท่องเที่ยวครับผม
เฮ้ยพวกเราเป็นนักท่องเที่ยว
เก็บอาวุธ
เรามาเที่ยว
อยู่นิ่งมาอยู่นิ่งมาอย่าขยับ
โอเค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 ได้
เรามีแต่
อยากขยับเข้ามา
เรามีแค่อุปกรณ์ตั้งแคมป์เราไม่มีอะไรเลย
ให้เดี๋ยวผมให้เองอะเอาดิโทรศัพท์ไปอะเอาโทรศัพท์ไปโอเคป่ะ โทรศัพท์อะโทรศัพท์เอาน้ำไปด้วยหิวน้ำป่ะอาหารไปด้วย
มันก้มอยู่
ฮอ
มากมากมาก
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับผม
รอคำสั่งจากฮันเตอร์
เอาไปอาหารแบบที่ฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ย
อาหารเนี่ย
รอแม่งไว้เลย
ผมซื้อจากeBay มา
return นะ
โอเคโอเค
eBay รู้จัก eBay ซื้อออนไลน์ไง ซื้อออนไลน์
ไงวะเนี่ย
มันก็กินเหมือนขนมปังอ่ะจิ้มจิ้มแยมมีแยมมีเวฟอ่ะเวฟอาหารได้ ใส่หม้อต้ม
พวกแกมาจากไหนวะเนี่ย
ฮะ
มาจากไหนวะ
มา
เรานั่งเรือมานั่งเรือสำราญมา
เราเป็นคนประเทศอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากเข้ามา
คุณเราจากรัสเซีย
โอ้คนรัสเซียด้วยวะ ฉันเป็นคนเกาะที่นี่แหละ
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน
คนรัสเซีย
โอเคโอเค
ชอบรัสเซียฉันชอบรัสเซีย
ใช่ฉันมาจากรัสเซีย
นายมาคนเดียวเหรอ
ไป
มาคนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยได้ไหมอ่ะ
พวกเดียวกันไม่น่าคุยยากหรอก
ขึ้นไปส่งไหนด้วย
จะว่าด้วยสู้กันสู้กันเครียด
เฮ้ยทำไมมี VIP ด้วยวะ
อ๋อนี่มันแบบ จะมา เป็นพวกแบบถ่ายทำสารคดีเนี่ยเป็นบัตร VIP เนี่ย
โอ้
แต่ว่าที่นี่มันมีสัตว์พวกสัตว์ป่าสงวนอะไรเงี้ยฉันชอบมาถ่าย
เนี่ยเรามีกล้องเรามีกล้องเรามีกล้องหาที่เปด้วย
เรามีกล้องเรามีกล้องก็เพราะว่าเราต้องไปเดินป่าไงการเดินหลงอ่ะเพราะว่าเราต้องเข้าไปถ่ายสารคดีในป่า
โอเค
แล้วแขนนายเป็นไร
แขนนายเป็นไรล่ะแขนขวานายนะ
เดี๋ยวขวาชัดเหรอ
มันน่าจะผีดาบจริงนะพวก
มันเป็นอย่างนี้ไม่ร้อนเกินแล้วล่ะ
ไอ้พวกนายเอาปืนลดลงได้ไหมพวก
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นายเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านายรถปืนลง
ถ่ายรูปฉันด้วยนายจะไปส่งตำรวจไหมเนี่ย
ไม่โจ
ไม่เราเป็นคนรัสเซียพวก
โจรไปเฉยให้อาหาร
ไปเข้าไปเข้าไปไป
ถอยออกมา
เฮ้ยนี่มีปืน
Man down man down man down
ใครโชว์ปืนปะ
Suspect gear.